สวัสดีครับพบกับผมนะครับไบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ มาที่ร้านมือถือที่อุปกรณ์ที่เคยมาประจำนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ อ่ะวันนี้มาดูอุปกรณ์หน่อย อ่า เอาที่ชาร์จเร็วนะครับ พร้อมหัว
หัวด้วย
ใช่ครับ
รุ่นอะไรครับโทรศัพท์
หัวชาร์จด้วย ชาร์จด่วน
โทรศัพท์รุ่น
อ่า โน้ตครับ
โน้ตโน้ตอะไรเอ่ย
โน้ตยี่สิบครับ
เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่ามัน
โอเค
ไฟกี่วัตต์
นะครับ เดี๋ยวให้ทางร้านเช็คค่าไฟก่อน ครับ วันนี้เป็นไงบ้างขายดีไหมครับ
เงียบค่ะ
<laughs> แหม
ฝนตกฝนตก
เอาฝนตกฝนตก อืมฝนไม่ตกเลยวันนี้ครับ <laughs> อ่ะนะครับ
ยี่สิบเก้า
อ่าครับผม อันนี้เราจะซื้ออุปกรณ์นะครับ ที่ชาร์จเร็วนะครับ เพื่อที่จะให้
เนี่ยสำหรับตัวเนี้ย
อ่ะนะครับผม
ยี่สิบห้าวัตต์ครับ
ครับผมเท่าไหร่นะฮะยี่สิบห้าวัตต์
ใช่ครับมันรองรับยี่สิบห้าวัตต์
ครับผม
ถ้าเป็นเซตตรงรุ่นชิปควอนทอมก็ตัวนี้ครับ
อ่ะแนะนำครับอ่านี่เลย นะครับ ตัวนี้นะครับยี่สิบห้าวัตต์นะครับผม
ซัมซุงนะ
ใช่แล้ว
โอเคตัวนี้แหละ
เดี๋ยวลอง test ชาร์จให้ครับว่า
อืมเอาเอาสองสองตัว
ครับผม สองตัวนะครับ
สีขาวกับสีดำสีดำไม่มีเหรอ
นี่เป็นสีขาวครับ
มีสีขาวเหรอ
ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอหนึ่งตัวครับเพราะผมขาดอยู่ ตัวนี้
ก็สองเป็นสองตัวหรือว่าเป็นสามตัว
สามครับสาม
สาม
สามครับ
ยี่สิบห้าวัตต์ราคาแพงอยู่แล้วครับ
ผมขาดตัวหนึ่ง ครับแรงแต่ว่าทนครับ
ครับ
ทนซื้อทีเดียวคือ เราซื้ออุปกรณ์ที่มีคุณภาพเลยนะครับนะ ถึงแม้ว่าราคามันจะสูงแต่ว่าการใช้งานน่ะคุ้ม
ยู เอส บีไหม
นะฮะ
อยากได้สาย ยู เอส บี ไป
ใช้ฟรี
ใช้ฟรี
เอาไปชาร์จในรถเหรอ หรือว่า
ไม่ก็
เอาไปชาร์จในรถอย่างเดียว
เอ่อ เดี๋ยวนะอันนี้เป็นเซ็ตใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นหัวเล็กครับ
C เป็น C to C
หัวเล็กแล้วก็ชาร์จด่วนครับ
ที่จะเอาไปใช้กับชาร์จตัวไหนครับ
อืม
อ๋ออันนี้แหละ
เดี๋ยวนี้มันมีถึงร้อยยี่สิบวัตต์
ครับผมอันนี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ยี่สิบห้าก็พอแล้วครับ
คือไม่ใช่แหละคือตรงเนี้ยผมผมตัวเนี้ยผมก็ซื้อไปนะครับผมซื้อไปชุดหนึ่งแล้ว ผมก็เลยบอกต่อว่าอ่าโอเคมันใช้ดีนะ นะครับ ซึ่งอ่าของแท้ของผมเนี่ยมันมันสายมันขาด ผมก็เลยอ่ะซื้อเป็นชุดใหม่ นี่อ่ะเอ็มเดอร์นะครับ เอาโน้ตมา นี่
อ่า
ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วมันก็จะบอกเลยนะฮะว่า
ชาร์จด่วนพิเศษ
ด่วนพิเศษนะครับ แล้วมันก็จะบอกเท่าไหร่นะครับ ต้องให้จอดับก่อนไหมอ๋อ
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเคอันนี้คือพลังแบตเหลือน้อยมากนะครับ พลังแบตเหลือน้อยมากกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ น้อยน้อยจริงๆอ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่คราวนี้มันบอกว่าห้าสิบเก้าคือว่าด่วนแล้วนะ <laughs> ด่วนกว่านี้ไม่มีแล้ว
มันจะขึ้นตรงนี้ครับชาร์จด่วนพิเศษ
โอเค นะครับ อ๋อ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับ ของ M เขาก็จะมีอ่าโน้ตยี่สิบ Ultra กับอ่า เอส ยี่สิบสองนะครับผม Samsung เอส ยี่สิบสอง อ๋อ
โอเค
ชาร์จด่วนพิเศษครับ
อ่า S S ยี่สิบสอง Ultra ใช่ไหม ที่ที่แทน S อ่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ S ใช่ S ยี่สิบสอง Ultra เอาเข้าใจแล้ว
ราคาเท่าไหร่
สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
สี่ร้อย
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ก็ได้อยู่
เอาสามเอ็มลดไหมอ่ะ
ได้อยู่สี่ร้อยห้าสิบ
อ่ะได้นะครับ ได้ได้ถ้าได้ส่วนลดนะฮะ
อ่าประกันหน้าร้านหกเดือนเดี๋ยวถือกล่อง
โอ้ ให้ให้ประกันสูงอยู่นะครับ หกเดือนนะ เอฟ ซี
ก็อันนี้แถมรับ
นะครับ
สามเอ็มเท่าไหร่
ประกัน ทั่วไปเลยครับ ไม่มีรอยตกหล่นไม่แตกหักไม่โดนน้ำแล้วก็สายต้องฝาก
อืม อืม ครับผม ส่วนมากก็คือจะชาร์จเก็บไว้แต่ในห้องเนาะ เราก็ไม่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 ค่อยได้ออกนอกนอกสนามเท่าไหร่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราใช้ยาว
เพราะเราส่วนมากเราใช้ power bank ครับ
ๆพันสามร้อยห้าสิบ
นะครับ
สี่ห้าศูนย์หกสาม
ถ้าเราออกข้างนอกเราจะเสียบกับ power bank นะ เอฟ ซี ใช้ อี ยี่สิบเก้า ครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวชาร์จด่วน แต่ว่า อี ยี่สิบเก้า มันมีมันมีข้อเสียข้อหนึ่งคือ ไฟชอบดับครับ ชอบดับต้องหากดเอา แล้วก็รูชาร์จด่วนมีรูเดียวครับ แล้วก็อีกรูเป็นรูอ่า ยู เอส บี
อยู่ที่ชาร์จในรถก็มีแบบด่วนแล้วนะครับ
อืม เรียบด่วนใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยน่าสนใจ เอฟ ซี นะเพราะส่วนมากมีแต่ ยู เอส บี นะ
มีถึงมีถึงเจ็ดสิบวัตต์นะครับ
นะครับ อืม ครับผม
มันจะเร็วเหมือนหัวชาร์จนี่เลยครับ
อืม แต่ว่ารูรูเสียบไอ้ตรงช่องอ่าอะแดปเตอร์น่ะ มันเป็นรูเล็กหรือว่าตัว ยู เอส บี ครับ
มีทั้งสองรูครับ
มีทั้งสองรูเลยเหรอครับ
ใช่ครับหัวเดียวนี่มีทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ Type C
อืม
ครับมันจะเป็นตัวนี้
อ่ะผมขอดูหน่อยนะครับ ผมไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้คือเป็นชาร์จด่วนนะครับ เอ็มเดอร์ นะครับ ก็ทำให้การชาร์จในรถยนต์เนี่ย มีอะไรที่แปลกใหม่นะ
มี C สองช่องนะแล้วก็
ว้าว
ถ้าแรงกว่าตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบสองวัตต์
มี C สองช่องนะครับ แต่ก่อนยังไม่มีนะ มีแต่ ยู เอส บี นะ เอฟ ซี
อันนี้อันนี้ C ช่องหนึ่ง
นะครับ
ยู เอส บี ช่องหนึ่ง
อ้าวแล้วแมงกะบี้ซื้อให้นั้นแบบธรรมดาเหรอ
หืม
ช่อง
ครับธรรมดาครับ มันไม่มีตัวชาร์จด่วนนะ
เหรอ
อืม ก็คืออันนี้เป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้เขาให้ C อ่ะสองช่อง ตัวชาร์จด่วน มันคือไฟค่าไฟมันจะมากกว่า ยู เอส บี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
C ไฟจะเยอะกว่า ยู เอส บี
ครับผม
โอเค
อ่า ตัวตัวนี้มันราคาเท่าไหร่อ่ะ
สามเก้าเก้า
โอเค สามเก้าเก้าเนาะ
ครับ
นะครับ งั้นเอาตัวนี้ครับผมเพราะตัวนี้มีมี
อ่า
C สองอันใช่ไหม
ใช่ครับมี C สองอัน
อ่า เอาไว้แบบเอ็มเดอร์เผื่อลืมเข้าแบงค์มานะครับ ชาร์จในรถได้เลย
อืม
นะครับ เป็นเป็นข้อดีนะ เรามีแบบ อ่า อ่ารถยนต์เขามีหม้อแบตนะเขาก็มีอ่าระบบแปลงเนาะ
ครับใช่ครับ
แปลงเป็นอะแดปเตอร์นะฮะ อ่ะวันนี้ก็เป็นอ่า อีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราได้มาที่ร้านนะครับ อยู่ตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ <laughs> สองปีแล้วนะผมมาอุดหนุนนะฮะ เอฟ ซี
ขอบพระคุณมากครับ
นะครับ จนทางร้านได้รู้เลยนะว่าใครมาเนี่ยเขาจะจำช่องได้เลยนะ นะครับผม อ่า แต่ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าตอนนี้ บ้านกกอกกำลังอวสาน
ครับ
เพราะว่ายูทูบเบอร์กับลุงพลจะย้ายไปอยู่จำปาดง
ครับ
นะครับ ก็จะห่างไกลจากที่นี่เยอะ นะครับ แต่ก็ไม่แน่หรอกครับ ยังไง YouTube ก็น่าจะกลับมาหาอยู่
ครับ
อย่างน้อยครับแมงกะบี้มาอยู่แล้ว
ครับขอบคุณครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่มาตรฐาน อ่าผมก็เสียดายขาตั้งกล้องรุ่นผมเนาะ มันมันเลิกผลิตแล้วใช่ไหม
ครับ คือคน
อ่าวี ซี ที แปดสิบใช่ไหมที่ของผมอะ
ใช่ครับที่คือ ศูนย์ไทยอ่ะ คนนำเข้าของยันเต็งอ่ะ
อืม
ตัวแทนจำหน่ายเขาไม่เอาเข้า
ครับผม เสียดายจัง
ครับ
ผลิตอ่า วี ซี ที หกสิบมามัน
ใช่ครับ
มันเบากว่า
อ่าตัว
อ่า
พันสี่ร้อยห้าสิบตัวใหญ่ครับ
อ่ะนี่นะครับก็
แต่ตัวนี้พันสามร้อยห้าสิบ
ก็คิดเงินนะครับ ก็คือทางร้านเขาก็จะดีนะ
ก็
เขาก็จะ
ครับแล้วก็ตัวนี้สาม
อ่าลดให้ เอฟ ซี นะครับลดให้ด้วยมีส่วนลดนะครับ อ่า ของใช้มันอาจจะมีราคาแพง แต่ถ้าเราใช้เราเราจะรู้ว่าคุณภาพเป็นอย่างไร
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์เช็ดหน้าจอนะคะ
นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ
แถมให้แมงกะบี้
อ๋อ เวลาที่
ข้างในมันมียี่สิบยี่สิบซองเผื่อหนูออกข้างนอกกลับเข้ามาก็ฉีกเช็ดแล้วก็ทิ้งเลย
คือฉีกฉีกใช่ไหม โอเค นะครับ
แอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำความสะอาดหน้าจอนะครับ
เพราะว่าเราสัมผัสโทรศัพท์บ่อย
ใช่ครับ บ่อยครับ บ่อยมากเลยนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ วันนี้ แต่วันนี้บอกว่าฝนตกใช่ไหม คนน้อย
ครับ
อืม <laughs>
ครับเรียบร้อย ครับ
ตอนนี้ที่ร้านนี่ก็มีอะไรใหม่ๆไหม
ครับ
<laughs> เออ ครับส่วนมากอุปกรณ์ผมจะซื้อร้านนี้เยอะนะครับ
น่าจะครบนะผมว่า
เออ
มาแต่ครบแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไร
เอ็มเดอร์ขาดขาดหนึ่งอย่างหรือเปล่า
เหลือครบ
หนึ่งอย่างที่ว่าคือไม้แบบผม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเหรอครับ แน่ใจนะ เดี๋ยวจะมาเสียดาย อุ้ยมาถึงแล้วไม่เอา
ไม่
นะครับ
มีมีไม้แบบอย่างนี้แล้ว
อ่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบยาว
มีแต่ของเอ็มเดอร์เป็นตัวใหญ่นะ
ใช่ตัวใหญ่แบบแบบยาวเวลาไปทำขอบ
อืมตัวใหญ่ ใช่ แล้วเอ็มเดอร์ก็มีตัวแบบนี้อีกตัวหนึ่ง คือมันสูงมากเวลายืดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวใหญ่
ใช่
อืม
มีตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็มีแบบนี้
ครับผม อืม
ก็เลยเออไม่เอาละ แต่ขาเท่าไหร่
ครับผม หึ
ขาอย่างเดียว
ขาเล็ก
ขาไหน
ขาเล็กใช่ไหมครับ
ขาไหน
สามร้อยหกสิบเก้า
ราคามันไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะ คือผมชอบตัวเล็ก นะครับ เพราะว่าเวลาจับเนี่ยมันคล่องมือผมไง คล่องมือผมตัวใหญ่มันได้อยู่
พอดี
แต่ว่า <laughs> จับแล้วบางทีมันใหญ่กว่าเลย
พกง่ายด้วยครับ
ใช่ครับ พกง่ายนะครับผม อ่ะสรุปเอาไหม
เอ่อ
ตัดสินใจอยู่นะครับเอาตัดสินใจอยู่ มาถึงนี่แล้วนะ อ่าไม่น่าจะนะไม่น่าจะ
ไม่น่าจะ
ไม่เป็นไรตัดสินใจก่อน <laughs> อ่าโอเคครับ ขอบคุณมากครับ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับนะฮะ โอเคไหมฮะ
โอเค
นะครับ
ได้มาแล้ว
อืม ของใช้อ่ะ มันอยู่กับเรา แต่ของกินอ่ะ กินมันก็หาย
ค่ะ
ของใช้มันอาจจะแพงแต่มันคุณภาพนะฮะหายลงท้องฮะ
หายไปไหน
เออ ถ้าซื้อกินหมดมันก็หมดนะครับผม อ่า ส่วนมากผมจะเน้นของใช้ใน เอฟ ซี นะ นะครับ โดยเฉพาะของที่มีคุณภาพเราก็จะบอกต่อกัน นะครับ ว่ามันมีคุณภาพจริงๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอลงคลิปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ